ครับคุณผู้ชมครับการเดินหน้าจัดระเบียบท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายที่พัทยานะครับก็เป็นไปตามนโยบายในการคืนพื้นที่สาธารณะของคสช.วันนี้ก็จะครบกำหนดแล้วนะครับปรากฏว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวต่างๆก็เริ่มที่จะทยอยขนย้ายเรือนำเที่ยวออกจากพื้นที่แล้วครับ
ค่ะและวันนี้นะคะที่จำเป็นต้องมีการขนย้ายให้หมดด้วยนะคะก็มีการประกาศพื้นที่ในวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนนี่ก็จะต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะอย่างเมื่อวานนี้ค่ะที่ร้อยตรีสุวิทย์ล่ากลางผู้บังคับหมวดรักษาความสงบอำเภอบางละมุงสังกัดกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าการจัดระเบียบพื้นที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายนะคะก็ติดประกาศให้เจ้าของเรือนำเที่ยวเคลื่อนย้ายเรือออกให้ได้ภายในวันนี้ค่ะจากการที่ตรวจสอบปรากฏว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเจ้าของกิจการที่ทยอยเอาเรือออกไปแล้วมากกว่า100ลำแต่ว่าส่วนที่ยังมีอยู่ก็ยังมีนะคะใครที่ฝ่าฝืนคำสั่งของคสช.ไม่ดำเนินการตามที่กำหนดนั่นหมายความว่าจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและมีความผิดฐานบุกรุกที่สาธารณะค่ะที่จะเข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลซึ่งก็ต้องถูกคุมตัวไปปรับทัศนคติด้วยนะคะอันนี้ประกาศแล้วจำเป็นต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับที่ผ่านมาถ้าใครเคยไปท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายนะครับก็ต่อเรือไปยังเกาะลานะครับเห็นว่ามีเรือเนี่ยจอดค่อนข้างเยอะแล้วก็กีดขวางการจราจรด้วยทำให้การจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ